สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะผมทำไมถึงเข้าเซิร์ฟไม่ได้ พี่เขาบอกมานะผมเข้า map ไม่ได้ แล้วผมจะสอนนะลบเกม Minecraft โหลดใหม่นะครับ ผมเคยแจกเกม Minecraft ไปแล้วในช่องผม อะไรนี่ผมเคยแจก Minecraft ไปแล้ว แจก Minecraft นะ จะกดโหลดเลยก็ได้นะครับผม โหลดง่ายๆนะไม่ยากไม่ยาก อ่ะไปที่เกม Minecraft ก่อนดี นะถ้าเราไม่เข้าเกม Minecraft เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ นะวิธีการทำให้เข้าเซิร์ฟและวิธีการทำให้เซิร์ฟเก่าๆที่เราเคยลบเกม Minecraft เนี่ยกลับมาได้ทำยังไง คือแบบสมมุติใช่ไหมถ้าผู้ชมลบเกม Minecraft ทิ้งไปแล้วแล้วโหลดใหม่เซิร์ฟไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมสอนวิธีการให้เซิร์ฟมันกลับมายังไง เดี๋ยวผมตัดเลยดีกว่า เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหม กดไปที่นี่ครับผมอันที่สองที่อยู่ด้านล่างกับเพนะ ก็คือกดไปที่อยู่ด้านล่างนะกดไปอันที่สอง และกดอันนี้นะ เดี๋ยวหาดูก่อน แป๊บนึงนะมันอยู่ไหนนะ อันนี้ครับผมเห็นไหม นี่ครับผมปรับเป็นอันนี้อยู่นะครับ กดไปที่รูปคนนี้แล้วให้เลื่อนมาเจออันนี้นะ ตอนแรกๆมันจะเป็นอันนี้อยู่เห็นไหมตอนแรกๆมันจะเป็น APP อันนี้อยู่นะครับผมให้เราปรับเป็นที่ EXTERNAL แค่นี้ผมก็จะทำให้เซิร์ฟของเรากลับมาได้ เมื่อกี้ตอนแรกๆใช่ไหมผมลบเกม Minecraft แล้วโหลดใหม่ เซิร์ฟเวอร์หายหมดเลยทั้งแถมรวมถึง add-on ที่ผมโหลดมาด้วย ผมก็เลยปรับให้เป็นอันนี้ ทุกอย่างกลับมาหมดเลยนะผมไฟล์อะไรพวกเซิร์ฟเก่าๆมาหมดเลยนะ แค่นี้ผมก็เป็นการแก้ปัญหาวิธีการ ทำไมถึงเซิร์ฟที่ผมแจกเกม Minecraft ไปเนี่ย ไม่ติด แก้ปัญหาทำไมถึง เข้าเซิร์ฟไปแล้วไม่ติดแล้วโหลดใหม่แล้วก็มาที่หน้าตรงนี้ แก้ปัญหาแค่นี้ง่ายๆอ่ะ คลิปพอละ <laughs> แค่นี้พอนะแล้วก็ขอบคุณพี่เขามากเลยที่กดติดตามผมนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ